สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับดับหลักร้อยโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับมาดูในส่วนของสูตรนะครับหน่วยบนสามครั้งเลยนะครับหน่วยบนหน่วยบนหน่วยบนนะครับแล้วก็สิบล่างสิบล่างหนึ่งคงที่หน่วยบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างสิบล่างหนึ่งคงที่บวกกันนะครับสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดเป็นสถิติตั้งต้นนะครับสามบวกสามบวกสาม สาม สามเป็นเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบก็เหลือศูนย์นะครับก็เหลือแปดและแปด แปด แปดเป็นสิบหก หกดับมาที่สาม หกดับอยู่หนึ่งสิงหาสามดับมาที่ศูนย์ สามดับอยู่สิบหกสิงหาสองดับมาที่แปด สองดับอยู่แล้วก็หนึ่งกันยาหกตรงนี้หลุดนะครับสิบหกกันยาครับผมเจ็ดดับมาที่หก เจ็ดดับอยู่หนึ่งตุลาสามดับมาที่หก สามดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลาหกดับมาที่เก้านะครับผมนะ หกดับมาที่เก้านะครับนะหกดับอยู่แล้วก็หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเจ็ดดับมาที่ศูนย์ เจ็ดดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกายนนะครับเก้าดับหลักร้อยนะครับเก้าไม่มาหลักร้อยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ